ได้ขอสำเนาว่างซื่อๆล่ะจ้ะเพราะหนูเป็นเจ้าบ้านอยู่พุ่น
สวัสดีครับ
เขาได้ว่าให้ขอสำเนา
สวัสดีแฟนเพจ
ว่างบ่มีเจ้าบ้านไว้
บ้านนกดาวหนองบัวลำภูทุกท่านนะครับ
อ่า
วันนี้นะครับ
บ่ค่ะหนูเป็นเจ้าบ้าน
มาส่งบ้านของคุณพี่เกสรไวส์นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านหนองอ้อนะครับตำบลหนองอ้อ
อันนี้นี่มาขอหม้อไฟเป็นชื่อเจ้าของเขาว่า
อำเภอ
หม้อไฟอยู่พุ่นบ่
หนองอ้อหมู่สามนะครับ ตำบลหนองอ้อนะครับ
อืมหม้อไฟอยู่พุ่นเป็นของโครงการ
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อยู่แต่ว่า
มาส่งบ้านคุณพี่เกสรนะครับ จองไว้ตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับหกแปดนะครับ นี่ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับ พอดีคิวนัดเดือน กุมภาพันธ์นะครับ คุณพี่กลับมาเยี่ยมบ้านก็ มา ตรวจรับงานนะครับ วันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หลังนี้นะครับกว้าง กว้างหกเมตรลึกเก้าเมตรนะครับ รวมครัวหลังบ้านนะครับ ราคารวมทั้งหมดนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ เฉพาะตัวบ้านนะครับ ปรับแบบก็อยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสนหก หรือ สี่แสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับจำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสนใจก็ทักเข้ามานะครับ เพราะว่าลูกค้าก็เพิ่ม ตู้ built-in เข้ามานะครับ หลังนี้ก็โทนสีส้มนะครับ สีส้มสวยมากนะครับ น้องส้มจี๊ดนะครับ หลังนี้ก็ลูกค้าเรียกเป็นกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ รอบๆเก็บงานใกล้เสร็จแล้วครับ ทีมงานเรานะครับกำลังต่อระบบ น้ำนะครับ เทสระบบน้ำระบบไฟนะครับ หลังนี้ก็จะมีครัวหลังบ้านนะครับ นะครับ หลังบ้านขนาดสามคูณหกนะครับ เป็นครัวไทยโล่งๆเลยนะครับ ก็ยกมาเป็นหลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังนี้ก็ลูกค้าปรับแบบประตูหน้าบ้านนะครับ เป็นบานสี่ช่อง แล้วก็ ตัวหน้าบ้านโชว์ก็จะเป็นบาน ยาวกระทุ้งนะครับ บันไดสามขั้นกว้างๆเลยนะครับ พื้นด้านหน้าเป็นกระเบื้องจริงทั้งหลังเลยนะครับ ประตูก็จะสไลด์กว้างเลยนะครับ หลังนี้นะครับ หลังนี้ก็จะเป็นไซส์พิเศษนะครับ ตัว บ้านอยู่ที่กว้างหกเมตร ลึกเจ็ดเมตรนะครับ พื้นปูกระเบื้อง ฝ้าหลุมนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ห้องโถงนะครับ ห้องโถง เดินทะลุหลังบ้านก็จะเป็นห้องครัวไทยนะครับ ครัวไทยหลังบ้านมีบันไดลงให้เรียบร้อยนะครับ งานโครงสร้างเหล็กเรียบร้อย ห้องน้ำนะครับ เทสระบบไฟ นะครับ สุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องนอนสองห้องครับหลังนี้นะครับ หลังนี้สองห้องนอนนะครับสองห้องนอน นะครับลูกค้าก็ให้ติดราวผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับ กว้างๆเลยนะครับ มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับฝ้าหลุมนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งก็กว้างเหมือนกันนะครับลูกค้าก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้าเข้ามาเป็นกระจกเงานะครับฝ้าหลุม นะครับ โทนสีเขียวพาสเทลสวยๆเลยนะครับ ก็เป็นกระจกเงานะครับกระจกเงา ก็สไลด์ได้นะครับสไลด์ซ้ายขวานะครับก็ใส่เสื้อผ้านะครับวางผ้าห่มนะครับวางตู้เซฟซ่อนตู้เซฟได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบๆนะครับงบไม่บานปลายเหมือนเดิมสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินส่งแบบแปลนให้นะครับ มีงบเท่าไหร่โทรมาคุยกันนะครับหรือจะมาชมบ้านตัวอย่างได้นะครับที่บ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูนะครับสำหรับลูกค้าโซนหนองวัวซอนะครับอยากแวะเข้ามาชมมาชมได้เลยครับขอบพระคุณมากครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันครับหลังหน้าเราจะไปส่งที่จังหวัดไหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ